หิมะตกหนัก ลมกระโชกแรง หอบเอามวลหิมะราวกับสายธารน้ำแข็ง ปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ ทั้งหุบเขา ถนนหนทาง เสมือนกับฉากในภาพยนตร์ไซไฟที่มนุษย์ได้สรรสร้างขึ้น ให้เห็นเป็นปรากฏการณ์สภาพอากาศสุดขั้ว ความหนาวเย็นเข้าคืบคลานอย่างรวดเร็ว แตกต่างกันตรงที่นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง โดยเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอจีมู่นาย ภูมิภาคอาเลอร์ไทย เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศหนาวเย็นจัด มีหิมะตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทัศนวิสัย สภาพอากาศสุดขั้วแบบนี้ทำให้การเดินทางแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย รถติดหล่ม หน่วยงานตำรวจจราจรท้องถิ่นต้องช่วยรับมือสภาพอากาศสุดขั้วทันที พร้อมทั้งปฏิบัติการกู้ภัยและเข้าช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับประกันความปลอดภัยของการสัญจรบนท้องถนน ด้านหน่วยงานการไฟฟ้าท้องถิ่นเองต้องจะส่งทีมบุคลากรลงพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อตรวจตราการทำงานของสายส่งไฟฟ้า ต่งเฉิง เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรท้องถิ่นได้เปิดเผยว่า หิมะที่ตกสะสมบนท้องถนนบางสาย ส่งผลให้การจราจรต้องหยุดชะงัก โดยมียานพาหนะมากกว่า สิบ คัน และประชาชนมากกว่า สามสิบ คน ที่ติดค้างกลางสภาพอากาศสุดขั้วแบบนี้ แต่เคราะห์ดีที่ทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะเรียกว่าเป็นวินาทีชีวิต ที่ทุกคนต่างต้องเอาชีวิตรอดจากความหนาวเย็น และพายุหิมะที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ทางการจีนจึงต้องกระตุ้นเตือนประชาชนให้เฝ้าติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างทันท่วงที และช่วยกันปรับลดการเดินทางขณะที่สภาพอากาศยังคงเลวร้าย